จะเก็บมันเอาไว้ ในใจ เพราะฉัน ไม่อาจฝืนย้อนคืนวันให้หวนได้ไหม ทำได้เพียงคิดถึง นับจากนี้ไปเธอจะอยู่ ในใจเป็นเรื่องจริงในความทรงจำ
เอาครับแม่
ตอนเรียกยายกลับบ้านด้วยนะ
ยายกลับบ้านแล้ว ยายกลับบ้านนะตอนไหน
เห็นคลิปนี้แล้วทำเอาร้องไห้ตาม ติ๊กต็อกเกอร์ท่านหนึ่งแชร์ความรักความผูกพัน รักบริสุทธิ์ที่หลานมีต่อคุณยาย วิ่งไปกอดโลงศพคุณยายทั้งน้ำตา ตะโกนบอกรัก เรียกยายกลับบ้านด้วยกัน ทำเอาคนที่ผ่านมาอดสงสารไม่ได้
วันนี้คนที่เรารักมาจากเราไป ความตายพรากเธอไปไหน
แม่อุ้มดูยายปูตรงนี้หน่อยได้ไหม
เธอคงจะเหงาแคว้
เร็ว
เก็บมันเอาไว้ ในใจ เพราะฉัน ไม่อาจฝืนย้อนคืนวัน ให้หวนได้ไหม ทำได้เพียงคิดถึง นับจากนี้ไปเธอจะอยู่ ในใจเป็นเรื่องจริงในความทรงจำ
เอาครับแม่
ตอนเรียกยายกลับบ้านด้วยนะ
ยายกลับบ้านแล้ว ยายกลับบ้านนะตอนไหน
จะเก็บมันเอาไว้
ยายหน่อยได้ไหม
เห็นแบบนี้แล้วก็อดคิดถึงญาติผู้ใหญ่ของตัวเองไม่ได้นะคะ อยากกลับไปกอดไปมอบความรักให้พวกท่าน ทางเพจอีจัน บันเทิง ขอแสดงความเสียใจต่อการสูญเสียคุณยายด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ